สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับตามปกติเนี่ยสิ่งที่พี่แฮมชอบเนาะชอบในการนำมาเล่าเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเรื่องราวแปลกๆครับดังนั้นใครที่ติดตามชมพี่แฮมมาตั้งแต่ช่วงที่พี่แฮมทำ File Not Found เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วพี่แฮมเริ่มต้นจากการเอาเรื่องแปลกๆมาเล่าให้ฟังใช่ไหมครับก่อนที่พอเวลาผ่านไปเนี่ยก็ค่อยๆเอาพวกเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมเนี่ยเข้ามาเล่ามากยิ่งขึ้นอันนี้อาจจะส่วนตัวด้วยเนาะคือพี่แฮมเป็นคนอ่านหนังสือเกี่ยวกับพวก True Crime จริงๆมันไม่ได้เชิง True Crime หรอกแต่ว่ามันเป็นหนังสือนิยายฆาตกรรมเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ชอบอะไรแบบหักมุมใช่ไหม <laughs> มันเหมือนลับสมองนิดนึงครับว่าคนเขียนเนี่ยเขาจะสามารถทำให้เราว้าวได้มากขนาดไหนในตอนจบนั่นทำให้พี่แฮมเนี่ยเริ่มเอาคดีฆาตกรรมเข้ามาเล่าซึ่งช่วงแรกๆของ File Not Found ก็จะเล่าพวกคดีฆาตกรรมที่มันหาฟังยากๆนี่แหละครับแต่ว่าหลังๆนี่พอมีหลายๆช่องต่อให้หายากแค่ไหนก็อาจจะไปซ้ำกับเพื่อนๆอยู่ดีแต่ต้องบอกว่าคดีในวันนี้ครับพี่มั่นใจเหลือเกินว่าต้องไม่มีช่องไหนในโลกใบนี้เคลมเลยนะว่าไม่มีช่องไหนในโลกใบนี้เคยนำมาเล่าอย่างแน่นอนและต้องบอกว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยโชคดีมากๆนะครับที่ยังคนกด subscribe หรือว่าใครก็ตามที่หลงเข้ามาเจอพี่แฮมในวันนี้จะได้ฟังคดีในยุคแบบสมัยเปาบุญจิ้นเลยครับโอ้ใครเกิดทันมั้งเนี่ยเปาบุญจิ้นสมัยก่อนเนี่ยพี่แฮมก็จะไปนอนดูอยู่หน้าทีวีนะครับ <laughs> ตอนเย็นๆใช่ไหมตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมีฉายเปาบุญจิ้นซึ่งเราก็อยากเป็นจันเจ้ามากครับตอนนั้นเพราะว่ามันหล่อมันเท่ พ่อแม่พี่แฮมก็ไปซื้อแบบเสื้อสีแดง มาตกแต่งตัวให้ใหญ่เลยตอนนั้นกลับมาเรื่องราวในวันนี้ครับก็จะเป็นคดีฆาตกรรมในสมัยนั้นเลยและต้องบอกว่ามันท้าทายมากๆเลยเนาะเพราะว่ามันไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยใช่ไหมเกริ่นมาสักขนาดนี้ยังไงห้ามกดออกไปแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกๆครั้งว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภททุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองแล้วมาถอดบทเรียนจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักครับน้องๆอายุต่ำกว่า18ปีตอนนี้อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มานั่งฟังด้วยไม่ใช่ว่ามันโหดร้ายอะไรนะครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะไม่เคยฟังเหมือนกันแต่พี่แอมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหลายๆคนเคยดูเป่าบุญจินนะครับ <laughs> ดังนั้นชวนมาฟังด้วยกันครับรับรองว่านี่คือคดีที่ไม่เคยฟังจากที่ไหนอย่างแน่นอนเอาล่ะถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวในวันนี้ครับพี่แอมต้องย้อนกลับไปในยุคโบราณเลยตั้งแต่สมัยราชวงศ์ของจีนครับถ้าใครจินตนาการไม่ออกก็นึกถึงพวกหนังจักรวงศ์ของประเทศจีนอะไรพวกนั้นเลยก็ว่าได้เนาะคือเก่ามากๆแน่นอนว่าในตอนนั้นเนี่ยลายนิ้วมือการตรวจสอบแบบนี้ไม่มีไม่ต้องพูดถึง DNA หรือว่ากล้องวงจรปิดเลยเนาะดังนั้นแล้ว การที่จะสืบสวนคดีเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆแต่ว่าไม่ว่ายุคสมัยไหนครับมันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีใช่ไหมไม่ใช่ว่าสมัยก่อนไม่มีเครื่องมือก็เลยไม่มีโจรไม่ใช่ครับก็ยังมีผู้ร้ายยังมีฆาตกรอยู่แต่คำถามคือใครคือนักสืบล่ะที่คอยเอาหลักฐานคอยมาตัดสินคดีเหล่านั้นโดยเฉพาะคดีฆาตกรรมใช่ไหมครับยิ่งบางคดีเนี่ยพูดตรงๆนะพี่แฮมไปเจอข้อมูลมามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับมันก็ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันคำตอบก็คือสำหรับคดีในประวัติศาสตร์จีนเนี่ยที่ส่วนใหญ่เกิดขึ้นคนที่ทำหน้าที่เป็นนักสืบเป็นคนที่ตัดสินคดีก็คือคนที่รับตำแหน่งผู้ว่าการอำเภอนั่นเองครับผู้ว่าการอำเภอก็คือพวกขุนนางใช่ไหมครับหรือว่าข้าราชการที่ได้รับการโปรโมทขึ้นมาเลื่อนขั้นขึ้นมาจากผู้ตรวจการนี่แหละเขาจะมีผู้ตรวจการเมืองก่อนแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้ว่าการอำเภอโดยหลักๆเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการดูแลปกครองพื้นที่ที่ได้รับผิดชอบครับเช่นดูมณฑลนี้ดูเขตนี้ดูแคว้นนี้ก็ดูแลกันไปแต่ว่าผู้ว่าการอำเภอเนี่ยเขาไม่ได้ทำหน้าที่แค่เพียงดูแลปกป้องประชาชนเท่านั้นแต่เขายังต้องทำอีกหลายๆหน้าที่เลยคือ all in one ครับเป็นทั้งตำรวจเป็นทั้งนักสืบเป็นทั้งผู้พิพากษาเป็นคนที่สั่งลงโทษ ผู้กระทำความผิดด้วยเรียกว่าคนคนเดียวเนี่ยรับตำแหน่งทุกอย่างเลยนะครับเทียมก็ไม่รู้เขาได้เงินเดือนเท่าไหร่เนาะดังนั้นแล้วเนี่ยผู้ว่าการอำเภอก็คือเป็นคนที่สำคัญมากๆในยุคสมัยนั้นเพราะว่าเรียกได้ว่านี่คือคนคนเดียวที่เป็นศูนย์รวมอำนาจในการสืบสวนและอำนาจตุลาการเอาไว้แบบเบ็ดเสร็จในที่เดียวดังนั้นแล้วครับใครก็ตามเนี่ยที่ต้องมาเจอผู้ว่าการอำเภอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใจตุ้มๆต่อมๆใช่ไหมเพราะว่าไม่ว่าจะถูกจะผิดจะเป็นหรือจะตายเนี่ยมันเกิดจากดุลยพินิจของคนคนนี้นี่แหละครับและด้วยความที่พี่แฮมบอกไปว่ามันไม่ได้มีวิทยาศาสตร์หรือว่านิติเวชแบบสมัยใหม่คือถามว่ามีไหมมันมีครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบสมัยใหม่เหมือนในปัจจุบันเนาะองค์ความรู้อะไรต่างๆก็ยังไม่เท่ากับปัจจุบันที่เรามีดังนั้นแล้วผู้ว่าการอำเภอส่วนใหญ่จะต้องพึ่งพาการสืบสวนจากสภาพแวดล้อมเป็นหลักเช่นพี่แฮมยกตัวอย่างเนาะเขาต้องเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ครับต้องมีการศึกษาพวกจิตวิทยาซึ่งมันอาจจะมีคัมภีร์หรือว่ามีสารในการส่งต่อในสมัยนั้นรวมไปถึงความสามารถในการเค้นปากคำจากผู้ต้องสงสัยด้วยเพราะว่าแต่ละคนจะมีเทคนิคในการเค้นปากคำไม่เหมือนกันดังนั้นผู้ว่าการอำเภอจะต้องมีไหวพริบมากๆครับมีความสามารถในการเชื่อมโยงข้อสรุปแล้วก็มีความสามารถในการสังเกตเบาะแสเล็กๆน้อยๆด้วยและคดีในวันนี้ที่ผมไปเจอมาเนี่ยมันถูกบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับในตำราเล่มสำคัญที่ชื่อว่าถังยินปี่ซือครับหรือแปลเป็นไทยก็คือคดีเปรียบเทียบจากใต้ต้นสาลี่ซึ่งตำรานี้มันไม่ได้เป็นเรื่องเล่านะครับไม่ได้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาแต่มันเป็นเหมือนคู่มือในการสืบสวนแล้วก็เป็นคู่มือตุลาการที่เขาก็จะรวบรวมคดีอาญาคดีแพ่งที่น่าสนใจในอดีตนี่แหละเอาไว้ทั้งหมด 144 คดีอยู่ในตำราเล่มนี้เลย และตำราเล่มนี้มันเป็นเหมือนไบเบิลอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าพอเวลามีคนที่เขาโปรโมทขึ้นมาใหม่ เขาก็ไม่รู้จะไปถามใคร ก็ต้องอ่านจากตำราลักษณะแบบนี้แหละครับ และหนึ่งในคดีที่ถูกระบุอยู่ในคัมภีร์เล่มนี้หรือว่า guidebook เล่มนี้ และเป็นเหมือนเป็นตัวอย่างเลยทำให้คนที่ต้องตัดสินคดีในยุคหลังๆเนี่ยเอาไปใช้อ้างอิงและศึกษา นั่นก็คือคดีดังคดีหนึ่งที่เกิดในราชวงศ์ฮั่นครับ ในสมัยนั้นมีผู้ว่าการอำเภอที่ดูแลรับผิดชอบคดีนี้ มีชื่อว่าเหยียนฉุน ซึ่งผู้ว่าการเหยียนฉุนเนี่ยเป็นคนที่แบบเก่งมากๆ เขาเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นคนที่มีความสามารถ และตอนที่เกิดคดีนี้เขาเพิ่งได้โปรโมทมาเลยครับ เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ตรวจการหรือว่าเป็นผู้ว่าการอำเภอแห่งหยางโจวมาแบบหมาดๆเลย ในบ่ายวันหนึ่งเนี่ยในขณะที่พี่แฮมเรียกเขาว่าผู้ว่าการเหยียนฉุนแล้วกันเนาะ ในขณะที่ผู้ว่าการเหยียนฉุนเนี่ยก็กำลังพาพวกคณะพวกทีมงานเนี่ยออกไปตรวจสอบพื้นที่ตามชนบทครับ เดินเดินอยู่เนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนโวยวายเนาะ เป็นเสียงโวยวาย เป็นเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนหนึ่งครับ เสียงนั้นดังลอยมาจากกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่ง ไม่รอช้าพอได้ยินแบบนี้ก็ต้องไปดูแลประชาชนใช่ไหมครับ ผู้ว่าการคนนี้ก็ไปกับคณะเลย เดินทางไปยังกระท่อมหลังนั้นทันที และเมื่อเข้าไปถึงเนี่ย พวกเขาก็พบกับร่างของผู้ชายคนหนึ่งที่นอนอยู่ที่พื้น โดยร่างของผู้ชายคนนั้นมีร่องรอยของการถูกไฟไหม้มาด้วยนะครับ ในภายหลังครับก็มีการตรวจสอบแล้วก็พบว่าผู้หญิงคนที่ส่งเสียงโอดครวญล่ำไห้แล้วก็กรีดร้องออกมาเนี่ยก็คือภรรยาของผู้ชายคนนี้นั่นเอง ตอนนั้นเนี่ยเธอก็ให้การว่าเธอเนี่ยเจอว่าสามีของเธอไม่รู้เป็นอะไร อยู่ๆก็เสียชีวิตอยู่ในกองเพลิง แต่ทันทีที่ท่านผู้ว่าการเหยียนฉุนมองภาพตรงหน้าหรือว่ามองเห็นสถานการณ์ตรงหน้าเนี่ย เขาได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติครับ เขาก็เริ่มสังเกตหาสิ่งผิดปกติเหล่านั้น อย่างแรกเลยก็คือการร้องไห้ของผู้หญิงคนนั้น คือแม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะร้องไห้เสียงดังครับ โอดครวญออกมาแสดงความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้ง แต่ว่าผู้ว่าการเหยียนฉุนเนี่ยเขากลับพบว่า เธอไม่มีน้ำตาเลยครับ เป็นการร้องไห้แบบไม่มีน้ำตาเลยแม้แต่หยดเดียว ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ได้รู้สึกว่าเธอร้องไห้ด้วยความอาลัยอ่ะ แต่เป็นเหมือนการร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวมากกว่า มันดูเหมือนเธอพยายามที่จะปกปิดอะไรไว้ แต่นั่นก็คือแค่เป็นการสังเกตพฤติกรรมของมนุษย์ใช่ไหมครับ แต่ทีเด็ดเนี่ยมันอยู่จุดที่2ที่ผู้ว่าการคนนี้เขาสังเกตเห็น เพราะว่าผู้ว่าการเหยียนฉุนเนี่ยเขาแอบไปเห็นกลุ่มของมดครับเพื่อนๆ มดนี่แหละมันเป็นกลุ่มเลย จับกลุ่มอยู่บริเวณศีรษะของศพ ซึ่งบริเวณอื่นๆเนี่ยมันไม่มีมดเลย แต่ทำไมหนอมดถึงมาสนใจจุดนี้เป็นพิเศษ ทำไมนะ นี่เป็นสิ่งที่ผู้ว่าการเนี่ยเขารู้สึกสงสัยมากๆ นอกจากนี้ท่านยังพบว่าสภาพศพโดยรวมเนี่ยอาจจะมีร่องรอยจากเพลิงไหม้อย่างที่บอกไป แต่ความน่าแปลกก็คือมันไม่มีรอยเลือดเลยครับไม่มีจุดไหนที่เห็นเลือดได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ท่านยังสังเกตอีกนะครับว่ามันไม่มีเขม่าวควันในปากของเหยื่อเลย สิ่งนี้กำลังบอกอะไรครับกำลังบอกว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่ผู้ชายคนนี้จะเสียชีวิตก่อนที่เขาจะถูกเพลิงไหม้นั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดคนที่แบบ โดนไฟคลอกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการสูดควันเข้าไปก่อนใช่ไหมครับก็จะมีพวกเขม่าวควันในปากแต่ผู้ชายคนนี้ไม่มีเลยอยู่ๆก็มีร่องรอยของการเผาไหม้ตามร่างกายเท่านั้นพอได้ข้อมูลมาแบบนี้จากการสังเกตเนาะผู้ว่าการเหยียนฉุนก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่านี่ไม่ใช่คดีที่เป็นอุบัติเหตุหรอกแต่น่าจะเป็นการฆาตกรรมที่ถูกอำพรางด้วยไฟนั่นเอง ในตอนนั้นผู้ว่าการเหยียนฉุนก็เลยสั่งให้คนของตัวเองเนี่ยคอยจับตาดูภรรยาคนนี้อย่างลับๆเอาไว้เพราะว่าเขาเล็งไว้แล้วล่ะว่าดูน่าสงสัยจากนั้นก็รีบให้คนเนี่ยไปตามพวกแพทย์ชันสูตรมาซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแพทย์ชันสูตรแบบในปัจจุบันนะครับในยุคสมัยก่อนจะลักษณะเหมือนเป็นเภสัชกรมากกว่าหรือบางยุคบางสมัยเนี่ยเขาจะใช้สัปเหร่อครับเพื่อนๆเป็นสัปเหร่อท้องถิ่นนี่แหละเพราะว่าสัปเหร่อเนี่ยเขาจะอยู่กับศพมานานดังนั้นก็จะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับร่องรอยบาดแผลว่าเนี่ยเสียชีวิตมาจากอะไรรวมไปถึงสัปเหร่อบางคนเนี่ยดูได้ด้วยนะครับว่าศพนี้โดนพิษมาหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยท่านผู้ว่าการก็บอกไปตามแพทย์ชันสูตรมา มาตรวจสอบศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คิดเอาไว้ไม่ผิดครับเพราะในขณะที่ทางคณะเนี่ยเขากำลังรอแพทย์ชันสูตรเดินทางมาถึงเนี่ยภรรยาคนนั้นจู่ๆก็วิ่งหนีออกไปเลยครับวิ่งหนีออกไปจากกระท่อมแต่อย่างที่บอกไปว่าผู้ตรวจการเนี่ยให้คนเขาแอบสังเกตแอบดูไว้แล้วใช่ไหมครับดังนั้นก็จะมีผู้ช่วยของผู้ตรวจการคนหนึ่งเนี่ยแอบติดตามภรรยาคนนี้ไปเนาะโดยที่ภรรยาคนนั้นยังไม่รู้ตัวสุดท้ายเนี่ยก็ไปเจอว่าเธอแอบไปกระท่อมข้างๆครับไม่ได้ไกลกันมากนักเธอไปที่นั่นเพื่อไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งสิ่งนี้มันยิ่งตอกย้ำความมั่นใจของผู้ว่าการเหยียนฉุนเข้าไปอีก ไม่นานนักครับกลับมาภาพตัดกลับมาที่กระท่อมหลังเดิมแพทย์ชันสูตรก็มาถึงเนาะก็มาทำการตรวจสอบศพรวมไปถึงมีการตรวจสอบดูจุดที่มดเนี่ยมันมาตอมใช่ไหมบริเวณศีรษะที่ว่าไปแพทย์ชันสูตรก็ดูจุดนั้นอย่างละเอียดเลย และในที่สุดเนี่ยเขาก็ค้นพบหลักฐานที่ชี้ชัดว่านี่คือการฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมมากๆครับเพราะว่าในบริเวณที่มีมดมาตอมเนี่ยมันได้มีตะปูยาว1ดอกครับเพื่อนๆที่ถูกตอกเข้าไปในกะโหลกศีรษะของผู้เสียชีวิตนั่นเอง จากจุดนี้ก็เลยมีความเป็นไปได้สูงมากๆว่าสามีผู้อาภัพคนนี้ครับอาจจะถูกวางยาก่อนเนาะจนกระทั่งเขาหมดสติไปเพื่อไม่ให้สามารถขึ้นมาต่อสู้ขัดขืนได้ตอนที่ถูกตอกตะปูเข้าไปในศีรษะใช่ไหมครับซึ่งหลังจากที่ถูกสังหารแล้วเนาะก็คือคนร้ายเนี่ยเอาตะปูมาตอกศีรษะสามีคนนี้ตอนที่หมดสติเนี่ยจากนั้นก็เอาไปจุดไฟเผาเพื่ออำพรางคดี และมดพวกนี้ครับก็คือหลักฐานทางธรรมชาติเนาะที่เขามารวมตัวกันเพราะว่ามีบาดแผลหรือว่ามีของเหลวบริเวณนั้นนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า <laughs> ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหมครับที่จะรู้ว่ามดเนี่ยมักจะมาตอมพวกของเหลวแม้ว่าของเหลวนั้นอาจจะเป็นน้ำเหลืองหรือว่าเป็นคราบเลือดก็ตาม คราวนี้ มันมีหลักฐานแล้วครับและในยุคสมัยนั้นถือว่าเป็น solid evidence ด้วยนั่นก็ทำให้ภรรยากับชายชู้ของเธอเนาะก็คือสรุปไอ้คนที่ไปหาก็คือชายชู้นี่แหละก็ต้องยอมจำนนต่อหลักฐานแล้วก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้พวกเขาก็ยอมรับสารภาพในที่สุด ผู้ว่าการเหยียนฉุนครับก็มีการนำทั้งสองคนเนี่ยมายังศาลเนาะใครที่เคยดูเปาบุญจินก็จะมีศาลไคฟงใช่ไหมครับแต่ว่าผู้ว่าการเหยียนฉุนพี่แฮมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นศาลอะไรเขาก็มีคำตัดสินออกมาว่าภรรยาคนที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยรวมไปถึงชายชู้ที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดและอาจจะเป็นคนที่ตอกตะปูเข้าไปเองเนี่ยถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และโทษที่ทั้งคู่ได้รับก็คือการประหารชีวิตครับซึ่งในยุคสมัยนั้นพี่แอมเชื่อว่าการประหารชีวิตก็คือการตัดคอเนาะแต่ว่า <laughs> ตอนที่เราดูเปาบุญจินก็จะมีเครื่องประหารหัวสุนัขใช่ไหมครับน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยดูเนาะคือตอนสมัยนั้นมันจะมีเครื่องประหารเหมือนให้เอาคอขึ้นไปตั้งไว้บนลักษณะเหมือนแท่นโลหะที่เขาทำเป็นสัตว์ต่างๆถ้าเป็นหัวสุนัขก็คือเป็นชาวบ้านธรรมดาแล้วก็จะมีแบบหัวมังกรหัวสิงอะไรประมาณนี้ก็ใช้กับพวกราชวงศ์หรือว่ากษัตริย์ก็ว่ากันไป แต่อย่างไรก็ตามครับคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่โด่งดังมากๆแล้วก็ถูกจารึกไว้ว่านี่คือคดีที่ชื่อว่าตะปูในกะโหลกครับหรือว่าบางตำราเนี่ยเขาก็จะใช้ชื่อว่าคดีภรรยาที่ร่ำไห้แต่ไร้น้ำตา คดีนี้ครับมันโด่งดังเพราะว่ามันเป็นการสะท้อนความเฉลียวฉลาดของผู้ว่าการเหยียนฉุนใช่ไหมครับซึ่งมันก็ถูกบันทึกไว้เพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่เป็นผู้ว่าการใหม่ๆแหละว่าในสมัยก่อนเราไม่มีเครื่องมืออะไรมากการสังเกตแล้วก็เข้าใจธรรมชาติเนี่ยมันคือคีย์สำคัญในการที่จะไขปริศนาได้ คดีนี้ไม่ได้จบลงแค่ในราชวงศ์ฮั่นนะครับแต่มันได้กลายเป็นหัวข้อสำคัญแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในละครเอ่ยในนวนิยายจีนโบราณเอ่ยแถมล่าสุดเนี่ย Netflix ครับได้มีการหยิบแนวคิดของคดีนี้กลับมาใช้ในซีรีส์จีนสมัยใหม่ด้วยชื่อว่า Miss Truth นะครับซึ่งฉายในปี 2020 เนาะพี่แอมไม่รู้ว่าใครเคยดูหรือเปล่านางเอกเนี่ยเขาก็ใช้เนี่ยครับเรื่องของมดเข้ามาช่วยค้นหาตะปูในกะโหลกของศพนะครับแล้วก็ไขคดีฆาตกรรมนี้ได้ก็เรียกว่าเป็นแพทเทิร์นที่เกิดขึ้นกับคดีที่พี่แอมเพิ่งเล่าไปเลย แต่ไหนๆก็ไหนๆครับมาถึงขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับแล้วก็คดียังไม่ยาวสะใจพี่แฮมมีอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการใช้สิ่งแวดล้อมจากธรรมชาตินี่แหละมาช่วยในการไขคดีให้อีกหนึ่งคดีให้ฟังครับและคดีที่2นี้ก็เป็นคดีที่โด่งดังแล้วก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นในยุคสมัยโบราณเช่นเดียวกันนะครับคดีที่2นี้มีชื่อว่าคดีเคียวฆาตกรรมครับซึ่งถือว่าเป็นคดีที่โด่งดังที่สุดในอีกตำราหนึ่งนั่นคือตำราของซ่งฉือโดยพี่แฮมจะพาทุกคนย้อนกลับไปในอดีตที่ไกลมากๆเลยครับหลายร้อยปีเลยนั่นก็คือในยุคของราชวงศ์ซ่งใต้นั่นเอง เรื่องราวนี้เริ่มต้นอย่างเรียบง่ายมากๆครับแต่ว่าเนื้อหาก็แอบน่ากลัวนะคือในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเพื่อนๆคิดภาพตามหมู่บ้านแห่งนี้เขาอยู่ในระหว่างฤดูเก็บเกี่ยวครับปรากฏว่ามีชาวนาคนหนึ่งเนี่ยแทนที่จะกำลังเกี่ยวข้าวอยู่เขาถูกพบเป็นศพนะอยู่บริเวณริมทุ่งข้าวของตัวเอง ร่างกายของเขามีบาดแผลฉกรรจ์ครับที่บ่งชี้ได้ว่าถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีคม และแน่นอนว่าอาวุธนั้นก็ไม่ใช่สิ่งอื่นครับแต่มันก็คือเคียวเกี่ยวข้าวนั่นเอง ในเวลานั้นทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยถือว่ามีโอกาสเป็นคนร้ายได้หมดเลยเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่บอกไปว่านั่นคือฤดูเก็บเกี่ยวใช่ไหมครับและทุกครัวเรือนในสมัยนั้นทุกคนเป็นชาวนาหมดเลยเป็นชาวนาก็ต้องมีอะไรครับมีเคียวหมดเลยครับทุกบ้านมีเคียวเป็นเครื่องมือในการหาเลี้ยงชีพหมดเลยคราวนี้ผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ครับที่ต้องสืบสวนเนี่ยที่ต้องถูกเรียกมาสอบปากคำเนี่ยก็คือคนทั้งหมู่บ้านนั่นเองครับเพื่อนๆพูดง่ายๆเลยเนาะมีคนกว่า70คนครับที่ถูกเรียกตัวมาสอบปากคำทีละคนทีละคนเพราะทุกคนมีเคียวเป็นของตัวเองใครที่มีเคียวก็มีโอกาสที่จะฆ่าชาวนาคนนี้ได้หมดแต่ว่าทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเขาไม่เกี่ยวครับต่างคนต่างปฏิเสธเสียงแข็งว่าตนเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้เลยความน่าแปลกก็คือนอกจากทุกคนจะปฏิเสธการมีส่วนร่วมแล้วหลักฐานสำคัญอย่างเคียวเกี่ยวข้าวเนี่ยทุกคนเอาไปล้างทำความสะอาดจนหมดจดหมดเลยครับคือตามบันทึกเนี่ยพี่แอมก็ไม่รู้นะว่าเกิดเหตุบังเอิญหรือว่ามันเป็น practice เป็นกิจกรรมของชาวนาที่พอเวลาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จตอนเย็นจะต้องเอามาล้างทำความสะอาดอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าในบันทึกเนี่ยบอกว่าเขามีการทำความสะอาดเคียวทุกบ้านเลยครับ70กว่าคน70กว่าเคียวเนี่ยเคียวสะอาดทุกอันเลยดังนั้นเนี่ยถ้าจะไปตรวจสอบจากเคียวว่าเฮ้ยจะมีคราบเลือดติดอยู่หรือเปล่าอย่าไปหวังครับคราบดินยังไม่มีเลยครับเพื่อนๆเพราะมันถูกล้างไว้หมดเลยแล้วไม่ต้องไปคิดว่าโอ้โหเดี๋ยวพี่แฮมใช้สารลูมิโนอย่าลืมครับโอ้โหนี่มันหลายร้อยปีสารลูมิโนไม่มีครับดังนั้นคดีนี้จึงเป็นคดีที่ซับซ้อนมากๆเลยเนาะผู้ต้องสงสัยเนี่ยเยอะมากๆแถมหลักฐานเนี่ยถูกทำความสะอาดไปจนหมดเกลี้ยงเลยครับ เรื่องราวนี้ก็เลยแบบถูกส่งต่อมายังผู้พิพากษามากฝีมือคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ขึ้นชื่อว่าไขได้ทุกคดีเลยคนคนนี้มีชื่อว่าซ่งฉือนั่นเอง ท่านผู้พิพากษาซ่งฉือเนี่ยก็เห็นว่าคดีนี้ซับซ้อนก็โอ้โหท้าทายครับรับคดีนี้มาดูแล ท่านก็ไม่ได้ใช้วิธีการที่มันเคยล้มเหลวมาก่อนเนาะนั่นก็คือวิธีการเรียกคนมาซักถามใช่ไหมครับเพราะอะไรทำแบบเดิมผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิมครับมันไม่มีใครหรอกครับที่ทำแบบเดิมแล้วหวังว่าผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนแปลงไปท่านก็เลยใช้วิธีการค่อยๆคิดวิเคราะห์อย่างหลักแหลมแทนหลังจากที่คิดวิเคราะห์แล้วก็ตกผลึกออกมาแล้วเนี่ยในวันถัดมาครับท่านผู้พิพากษาซ่งฉือก็สั่งให้คณะของท่านเนี่ยไปเรียกผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเนี่ยทั้ง70คนออกมา มาเจอกันที่ลานครับและคำสั่งถัดมาเนี่ยมันอาจจะดูประหลาดใจหน่อยก็คือเขาสั่งให้ทุกคนเนี่ยเอาเคียวของตัวเองมาด้วยแล้วก็ถือเคียวมานะมาที่ลานแห่งนี้ พอทุกคนเนี่ยเพื่อนๆคิดภาพตามเป็นผู้ชายชาวนา70คนถือเคียวของตัวเองมาเนี่ยพอมายืนโดยพร้อมเพรียงกันที่ลานเต็มลานแล้วเนี่ย ท่านผู้พิพากษาท่านนี้ก็สั่งให้ทุกคนเนี่ยวางเคียวลงไปที่ลานครับก็เอาเคียวเนี่ยมาวางเรียงกันเลยเต็มลานไปหมดเลยตอนนั้นชาวบ้านก็เข้ามาดูด้วยเนาะสงสัยกันหมดเลยไอ้ชาวนา70คนที่เป็นผู้ต้องสงสัยก็สงสัยเหมือนกันครับว่าเอ๊ะคำสั่งนี้มันเกิดอะไรขึ้น ไม่นานนักท่านผู้พิพากษาซ่งฉือและก็เหล่าเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่เนี่ยเขาก็ถือถุงถุงนึงมา เป็นถุงใหญ่พอสมควรครับก่อนที่จะค่อยๆคลายปากถุงแล้วก็ปล่อยสิ่งสิ่งหนึ่งออกมา สิ่งสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับสิ่งสิ่งนั้นก็คือ แมลงวันครับเพื่อนๆมันคือแมลงวันหัวเขียวจำนวนหนึ่งนะถูกบินว่อนออกมาจากถุงเนี่ยเต็มไปหมดเลย และในไม่ช้าครับแทนที่มันจะบินไปที่อื่นเนี่ยมันกลับบินไปรุมตอมเหนือเคียวเคียวหนึ่ง ทุกสายตาก็เลยจับจ้องไปที่เคียวเคียวนั้นทันทีครับก่อนที่ผู้พิพากษาซ่งฉือจะค่อยๆเดินไปที่เคียวเคียวนั้นอย่างสงบและก็ค่อยๆหันเงยขึ้นมามองชาวนาผู้เป็นเจ้าของเคียวที่กำลังยืนหน้าซีดเผือกด้วยความตื่นตระหนก ผู้พิพากษาซ่งฉือได้กล่าวออกมาว่า แม้ว่าในตาของมนุษย์อาจถูกหลอกได้ด้วยน้ำที่ล้างคราบเลือดออกไปแต่จมูกของแมลงวันย่อมไม่เคยโกหกแม้ว่าเจ้าจะล้างเคียวของเจ้าอย่างสะอาดเพียงใดแต่กลิ่นของเลือดมนุษย์ย่อมซึมลงไปในรอยแตกร่องลึกหรือข้อต่อที่เจ้ามองไม่เห็นและกลิ่นนั้นมันเพียงพอแล้วที่จะดึงดูดแมลงวันซึ่งเป็นผู้ล่าเศษซากให้มาเป็นพยานในคดีนี้ เมื่อเห็นหลักฐานที่มันปฏิเสธไม่ได้ครับแน่นอนว่าชาวนาที่เป็นฆาตกรคนนั้นก็ทรุดตัวลงทันทีครับเข่าทรุดแล้วครับพูดง่ายๆพร้อมกับยอมรับสารภาพต่อหน้าธารกำนันครับและต้องรับโทษทัณฑ์สูงสุดตามกฎหมายต่อไป พี่ฟังคดีเนี่ยแล้วมันแบบสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมครับซึ่งคดีเคียวฆาตกรรมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงตำนานเล่าขานนะครับแต่มีการถูกบันทึกไว้ในตำราที่ชื่อว่าสีหยวนจี้ลู่ครับซึ่งคนบันทึกก็คือซ่งฉือคนนี้นี่แหละซึ่งได้กลายเป็นบทเรียนของโลกครับในการไขคดีโดยอาศัยหลักฐานทางธรรมชาติอะไรพวกนี้และนับว่ามันเป็นการพิสูจน์เนาะให้เห็นว่า เมื่อความยุติธรรมมันถูกปิดกั้นด้วยมนุษย์นะครับเพื่อนๆธรรมชาติก็สามารถลุกขึ้นมาเป็นพยานเพื่อเปิดเผยความจริงได้เช่นเดียวกัน และทั้งสองคดีนี้ครับล้วนแสดงให้เห็นอะไรให้เห็นว่าต่อให้เราไม่มีเทคโนโลยีที่มันล้ำสมัยเหมือนในปัจจุบันครับแต่ด้วยความเฉลียวฉลาดแล้วก็การสังเกตอะไรเล็กๆน้อยๆในพฤติกรรมของมนุษย์แล้วก็พฤติกรรมของธรรมชาติเนี่ยมันก็สามารถที่จะได้คำตอบได้ความยุติธรรมเช่นเดียวกันและนี่ก็คือ2เรื่องราวครับ2คดีจากยุคจีนโบราณที่พี่แฮมค่อนข้างมั่นใจเนาะว่าไม่น่าจะมีใครหยิบมาเล่านะครับแต่ถ้าเกิดมีคนหยิบมาเล่าแล้วพี่แฮมก็ต้องขออภัยนะเอาความมั่นใจนี้กองไว้ตรงนั้นเลยนะยังไงเพื่อนๆบอกได้นะว่าชอบฟังคดีในลักษณะนี้หรือเปล่าคือส่วนตัวพี่แฮมครับอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆเนี่ยนอกจากที่เราจะฟังคดีแล้วเราได้รู้คำตอบเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พี่แฮมจะพยายามสอดแทรกเข้าไปเสมอก็คือเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆครับในยุคสมัยนี้เราพึ่งพาเทคโนโลยีเยอะมากๆเลยเนาะ AR AR เข้า Google AR AR ก็เข้า AI ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้มี AI อะไรก็ง่ายไปหมดแต่ใครจะไปรู้ครับว่าในบางสถานการณ์เนี่ยเราอาจจะไม่มีเครื่องมือเหล่านั้นดังนั้นองค์ความรู้ที่เรารู้นี่แหละที่มันติดตัวเราไปนี่แหละไหวพริบปฏิภาณของมนุษย์นี่แหละที่จะช่วยหาคำตอบได้ในหลายๆโอกาสครับพี่เอ็มเชื่อเหลือเกินเลยนะว่าต่อให้ AI มันเก่งมันฉลาดแค่ไหนสุดท้ายแล้วความเป็นมนุษย์ของเรามันก็ยังมีเขาเรียกว่ามีไหวพริบปฏิภาณที่มากกว่าอยู่ดีครับ AI ยังต้องพึ่งพา Data เนาะเราก็ต้องพึ่งพา Data เหมือนกันและ Data หรือว่าข้อมูลต่างๆที่จะทำให้เราเก่งขึ้นก็คือองค์ความรู้ต่างๆที่เราไม่เคยรู้นี่แหละครับพี่แอมหวังว่าคดีนี้นอกจากความแปลกความสดใหม่แล้วเนี่ยมันจะเป็นองค์ความรู้อะไรให้เพื่อนๆเนี่ยได้นำไปใช้ในกรณีอื่นนะคงไม่ใช่เป็นกรณีฆาตกรรมแหละแต่อย่างน้อยๆมันทำให้เราได้สังเกตธรรมชาติครับสังเกตพฤติกรรมของมนุษย์และเชื่อได้เลยว่าความสามารถเหล่านี้มันอาจจะช่วยเหลือเราได้ในอนาคตนั่นเองครับใครที่ชื่นชอบคดีแบบนี้ครับให้กำลังใจพี่แอมได้เนาะพี่แอมอุตส่าห์ไป <laughs> ค้นหาตำราจีนอะไรมาเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อนๆกดไลค์พี่แอมนิดนึงเป็นกำลังใจครับหรือว่าพูดคุยกับพี่แอมผ่านคอมเมนต์ก็ได้หรือใครอยากจะเติมกำลังใจเป็นพิเศษครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจได้เช่นเดียวกันอันนั้นก็จะเป็นพลังให้พี่แฮมเนี่ยมีแรงในการทำงานต่อไปใครที่อยากสนับสนุนกันยาวๆครับก็เข้ามาเป็น user สมาชิกของพี่แฮมได้ตอนนี้ก็มีหลักร้อยแล้วนะครับพี่แฮมก็ดีใจมากๆที่มีคน support แล้วก็สนับสนุนพี่แฮมมากขนาดนี้พี่แฮมอาจจะตอบแทนทุกคนไม่ได้มากเท่าที่กับทุกคนให้พี่แฮมแต่พี่แฮมสัญญาเลยว่าจะทำดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะให้ได้นะครับสุดท้ายดูแลตัวเองดีๆใกล้ที่จะเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วยังไงรักษาตัวเองดีๆครับให้กำลังใจตัวเองดีๆใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวันโดยที่ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครยังไงพี่แฮมอยู่ข้างๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ